เข้าใหม่อีกแล้วนะคะ ใครพลาดคันก่อนมาอีกแล้วค่ะ คันนี้จะเป็น Mazda2 นะคะ Spirit Elegant ค่ะ เครื่อง 1.5 ปี 2012 ค่ะ สวยมากค่ะคันนี้ รถเดิมอุตรดิตถ์ค่ะ มือเดียวป้ายแดงเลย แล้วก็จะได้ล้อแม็กยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยนะ นี่มาชมความสวยใกล้ๆกันค่ะ เป็นทรงเก๋งนะคะ ทรง 4 ประตูค่ะ นี่สวยมากค่ะคันนี้ เดิมอุตรดิตถ์เลย มือหนึ่ง มือเดียวป้ายแดงค่ะ นี่เป็นทรงเก๋งนะคะ นี่ ตรงท้ายเขาจะกว้างมากเลยนะคะ นี่บรรจุของได้เยอะ ขนสัมภาระได้เยอะเลยค่ะ นี่ สวยมากค่ะ มีเซ็นเซอร์ข้างหลังด้วยนะคะ นี่ภายในนะ สะอาดมาก คันนี้สีเดิมทั้งคันเลยนะคะ เดิมๆเลย ดูภายในค่ะ ภายในสะอาดมากเลยนะคะ นี่เจ้าของเดิมเขาหุ้มเบาะหนังมานะคะ เป็นสีครีมค่ะ สวยแล้วก็สีครีมจะดูสะอาดมากค่ะ นี่มีแอร์แบ็คคู่นะคะ มีฟังก์ชันพวงมาลัย แล้วคันนี้ไมล์วิ่งแค่ 60,000 โลเองนะคะ น้อยมากค่ะ นี่เกียร์ออโต้นะคะ สวยมาก เบาะข้างหลังก็สวยนะคะ สภาพดีเลยค่ะ นี่เขาใส่เนี่ยผ้ายางกันเปื้อนมาเรียบร้อยเลยค่ะคันนี้สวยมากๆ แนะนำเลยนะคะคันนี้ใครที่กำลังมองหารถทรงสปอร์ตเล็กๆค่ะ คันนี้ก็จะอยู่ที่ราคา 249,000 นะคะ ฟรีดาวน์ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีประกันภัย แล้วก็มีรับประกันเครื่องเกียร์หลังการขายด้วยค่ะ ส่งแค่ 4,000 นิดๆเองนะคะ ใครสนใจก็ทักสอบถามอูมาได้เลยนะคะ ที่เพจธวัชชัยยนตการรถมือสองอุตรดิตถ์ค่ะ แล้วก็ฝากทางช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ บ๊ายบาย